เรามาตรวจค้นจับกุมบุคคลตามหมายจับนะครับ ซึ่งเป็น นักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยในย่านในละแวกนี้นะครับ ไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยอะไรนะครับ น้องเป็น เจ้าของแพลตฟอร์ม เรียกว่าเป็นแอดมินของ แพลตฟอร์มที่ในการที่จะใช้ในการที่ขายภาพลามกอนาจารเด็กนะครับ ในเบื้องต้นจากการสืบสวนนั้นเนี่ยเราพบว่ามีภาพลามกอนาจารเด็กอยู่ในไฟล์ซึ่งเป็นซีรีส์ที่น้องจำหน่ายนะครับ ก็จะประมาณ 5,000 ไฟล์ภาพนะครับ น้องเรายังไม่สามารถที่จะนำสืบนะตอนนี้ได้ว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ไปหลอกลวงให้เหยื่อเนี่ยเป็นคนถ่ายรูปด้วยตัวเองหรือไม่นะครับณตอนนี้เราก็จับหมายจับศาลได้อนุมัติหมายจับ เราก็มาจับกุมตามหมาย แล้วก็มาทำการตรวจค้นในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ ก็เป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ในย่านรังสิตในวันนี้นะครับ ผลการตรวจค้นเบื้องต้นณขณะนี้เราพบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จำนวนหลายรายการ แล้วก็พบภาพลามกอนาจารเด็ก เรียกว่าในหลักพันภาพนะครับ การปฏิบัติการในวันนี้นะครับ นอกจากเราทำการตรวจค้นในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามปกติแล้วนะครับ ก็ยังมีสุนัขนะครับ ชื่อฮิดู ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากองค์กร Operation Underground Railroad ซึ่งสุนัขได้รับการฝึกมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา เราอาจจะคุ้นเคยกับสุนัขที่มาตรวจยาเสพติด ตรวจระเบิด หรือว่าตรวจในสิ่งผิดกฎหมายที่ลักลอบนำเข้าตามในเรื่องของภาษีศุลกากรนะครับ แต่สุนัขที่เรามาช่วยในวันนี้เป็นสุนัขที่ช่วยในการตรวจหาอุปกรณ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ เนื่องจากอาชญากรรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนั้นเนี่ย สิ่งผิดกฎหมายหลายสิ่งหลายอย่างมันจะซ่อนอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ พวกทับไดรฟ์พวกอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจะมีการซุกซ่อนในห้องสุนัขก็จะสามารถที่จะช่วยเราในการค้นหากรณีที่มีการซุกซ่อนได้เป็นสุนัขดมกลิ่นที่ฝึกมาในการค้นหาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะนะครับสำหรับพฤติการในการกระทำความผิดการอย่างไร ก็ต้องเรียนว่าเราพบเด็กที่ตกเป็นเหยื่อนะครับตกเป็นผู้เสียหายในคดีลักษณะแบบนี้ณตอนนี้ประมาณเกือบ200รายเกือบ200รายเนี่ยที่เข้าสู่สำนวนการสอบสวนก็หลักสิบณตอนนี้นะครับ น้องที่เล่นโซเชียลเนี่ยจะได้รับการติดต่อ จากคนที่อ้างตัวเป็นผู้หญิงสาวสวย ง่ายๆคือมาจีบกันมาเกี่ยวพาราสีกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเหยื่อ ผู้เสียหายเนี่ยเกือบ 100% เป็นผู้ชาย เป็นเด็กผู้ชายในวัยประถมปลายมัธยมต้นนะครับ แล้วก็ได้รับการติดต่อโดยที่ จะเป็นตัวจริงตัวปลอมอันนั้นเราไปสืบสวนต่ออีกทีหนึ่งแต่ มาจีบกันแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกัน แล้วก็มีการแลกกล้อง เรียกว่าแลกกล้องในภาพลักษณะของลามกอนาจารนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในการแลกกล้องนั้นเนี่ยนะครับคนที่มาอ้างตัวนั่นคือคนร้ายเนี่ยเขามีการปิดบังใบหน้านะครับ แต่ให้เห็นอวัยวะบางส่วนทำให้เด็กที่ตกเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาหลงเชื่อว่าอันนี้เขาคุยกับคนที่ตกลงเป็นแฟนกับทางโซเชียลจริงๆนะครับ แล้วก็ยินยอมที่จะแสดงภาพหรือคลิปวิดีโอลามกอนาจารทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ดีเอสไอ ใช้เวลาสืบสวนเนี่ยประมาณ 8-9 เดือนนำไปสู่การที่ได้รับอนุมัติเป็นคดีพิเศษ และศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้วนำไปสู่การจับกุมในวันนี้ครับ100 คนนะครับ ซึ่งก็ขอประชาสัมพันธ์พ่อแม่ผู้ปกครองหรือบุคคลใกล้ชิดกับน้องๆ ว่าน้องคนไหนที่ ตกเป็นผู้เสียหาย อาจจะมีความเขินอายไม่กล้ามาแจ้งความนะครับ อาจจะไม่กล้าที่จะ มาแสดงตนต่อเจ้าที่บังคับใช้กฎหมาย สามารถติดต่อทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหมายเลข 1202 เพื่อเราจะได้ดำเนินคดีกับผู้ทำความผิดให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ
ในพฤติการนะคะเขาต้องคุยกันนานขนาดไหนถึงจะ
แล้วแต่คนครับ
หลอกล่อให้เปิดกล้องอะค่ะ
ตรงนี้เรียกว่าเป็นลักษณะของการ grooming หรือการพูดคุยโน้มน้าวให้เด็กมีความไว้เนื้อเชื่อใจยินยอมในการที่จะส่งภาพ ซึ่งต้องแล้วแต่คนต้องเรียนว่าแต่ละคนจะมีวัคซีนของตัวเอง วัคซีนหรือการป้องกันของตัวเองจะไม่เท่ากันนะครับ มันคือปัจจัย 3 อย่าง อย่างแรกคือตัวน้องเอง ซึ่งน้องอาจจะมีความตระหนักรู้ในอาชญากรรมประเภทนี้ไม่เท่ากัน 2 คือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ คุณครูที่มีการที่ถ่ายทอดความรู้ต่างๆ 3 คือสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการกระทำความผิด ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่จะหมายความว่าน้องเป็นคนโพสต์หลอกเองนะครับ เดี๋ยวลองขยายต่อว่าแพลตฟอร์มนี้น้องเป็นคนโพสต์เองหรือไม่ เป็นคนที่หลอกลวงตัวผู้เสียหายด้วยตัวเองหรือไม่ เราต้องเริ่ม นี่คือจุดเริ่มในการที่มาดูก่อนว่าแพลตฟอร์มนี้มันจะนำไปสู่การหลอกลวงอะไรอย่างไรบ้าง แต่แน่ๆคือน้องเป็นคนจำหน่ายภาพลามกอนาจารเด็กครับ
นอกจากการ